มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดสถิตินักตบสาวไทย นัดล้างแค้นบัลแกเรีย วอลเลย์บอลหญิง U19 วอลเลย์บอลเยาวชนหญิงไทยอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลก 2023 หลังจากที่เอาชนะทีมชาติบัลแกเรีย 3-1 เซต รอบจัดอันดับ 5-8 วอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลก 2023 โดยเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมา ลูกยางยุวชนสาวไทยพบกับประเทศบัลแกเรีย ในรอบจัดอันดับ 5-8 ซึ่งโชว์ฟอร์มดีต่อเนื่อง ล้างแค้นได้สำเร็จ หลังเคยแพ้บัลแกเรียมาก่อน 0-3 เซตในรอบแบ่งกลุ่มค่ะ โดยนัดนี้นะคะ ผู้เล่นหัวเสาต่างโชว์ฟอร์มกันทุกคนเริ่มจากกาญจนาศรีใสแก้ว 20 คะแนนเท่ากับธัญพรศรีโซ่ ขณะที่หัวเสากัปตันทีมวริศราศรีทาเลิศ ช่วยอีก 18 คะแนน ด้านเกมรับภัทรวดีคำนวณบล็อกได้ 3 ครั้ง จากโอกาส 9 ครั้งใน 2 คะแนน และกาญจนาศรีใสแก้วบล็อกได้ 2 คะแนนค่ะ ส่วนสถิติทีมไทยโจมตีได้มากกว่า 60-55 เสิร์ฟมากกว่า 7-2 ทำให้คู่ต่อสู้ผิดพลาดมากกว่า 20-12 ขณะที่บัลแกเรียบล็อกได้ดีกว่า 9-4 ค่ะ เปิดสถิตินักตบสาวไทยนัดล้างแค้นบัลแกเรีย วอลเลย์บอลหญิง U19 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ